ก็ตอนนี้นะครับ map Grow a Garden อัปเดตแล้วนะครับผมเพราะว่า อะไร เพิ่มฤดูกาลใหม่นะครับเป็นฤดูเกี่ยวกับไอ้นั่นนะครับอะไรวะแบบ moonlight นะครับฤดูพระจันทร์นะครับผมมันไม่ใช่ฤดูสิมันคือแบบมีเวลากลางคืนแล้วก็ตอนเช้านะครับผมนี่นะครับมาดูที่ตรงกลางนะครับมันจะมีอัปเดตนะครับนี่ ก็มันจะมีบอกนะครับว่ากลางคืนอีกกี่นาทีนะครับผมก็ประมาณ 50 หรือ 1 ชั่วโมงนะครับผมจำไม่ได้นะอันนี้แล้วก็วิธีการเล่นอีเวนต์นะครับมันก็จะง่ายๆนะครับก็คือ ตอนกลางคืนนะครับมันจะมีผลไม้นะครับที่ติดสถานะเป็น moonlight นะครับเฮ้ย moonlight หรือ moonlit วะจำไม่ได้นะครับแต่ผมมีอยู่นะครับมีอยู่ 3 อันนะ นี่นะครับผลไม้ moonlight เอ้ย moonlit ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบผลไม้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแบบ ลูกสีม่วงๆนะครับมีเอฟเฟกต์สีม่วงๆนะก็วิธีการดูก็แบบนี้เลยก็โอกาสเกิดนะครับบอกเลยนะครับว่าติดยากอยู่นะมันไม่ได้ติดกันง่ายๆนะครับผมแต่ที่จริงผมมี3ลูกนะหาอีกลูกนึงไม่เจอว่ะ เอาเนี่ยเจอแล้ว วิธีการติดนะครับผมก็คือมันจะติดได้ทุกต้นเลยนะแต่ผมไม่รู้นะครับว่าแบบ ต้นที่แบบมันติดสถานะเยอะๆแล้วมันไม่รู้มันจะติดได้หรือเปล่านะอย่างเช่นแบบ สมมตินะอันนี้ติด golden อันนี้ติด rainbow ผมไม่รู้นะครับว่ามันจะติดได้หรือเปล่านะผมว่ามันน่าจะทับซ้อนกับสถานะ shock golden แล้วก็ rainbow ไม่ได้นะก็ถ้าใครที่มีนะครับก็แนะนำให้เก็บไปก่อนนะครับผมนี่แล้วก็มาคุยกับนกฮูกนะครับ ตรงกลางนะวิธีการคุยกับมันมันบอกว่าให้เอาผลไม้ที่มีติดสถานะ moonlight ผมขอพูดเป็น moonlight แล้วกันเอามาแลกเอามาให้มันนะ แล้วก็อันนี้นะครับสามารถดูได้นะครับว่ามันให้อะไรบ้างนะครับสามารถดูได้เลยนะเห็นไหม10 อันก็ได้เม่น20 อันได้ seed นะครับ40 อันได้อะไรไม่รู้40 อันได้ไข่นะครับมีถึง530 อันเลยนะครับได้เป็นนกฮูกนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเป็นไข่ใหม่นะครับ มี raccoon นะครับโอกาสออก 1% skill กูว่าโกงแน่นอนแล้วก็มี seed เป็น Moonlight Blossom กูบอกเลย ตั้งแต่ไอ้ดูบิ๊กซื้อไอ้เกมเนี่ยมาผมว่า pay to win เริ่มมาแล้วนะไม่รู้ว่ามันมานานหรือยังนะแต่ผมแบบมันเริ่มมาแล้วนะเพราะว่ามันมี ระบบอันนี้นะครับผม กดไปที่ shop นะนี่ เพิ่มสล็อตในการวางไข่และเพิ่มสล็อตในการสัตว์เลี้ยงนะครับแต่มันยังดีนะครับมันทำฟรีได้นะครับก็คือกดไปที่ตรงนี้นี่นะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าจะทำเป็นใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มหรือไข่เพิ่มนะครับผม ก็วิธีการทำนะครับก็คือสัตว์เลี้ยงนะครับต้องมีอายุถึง30นะครับ ขั้นแรกต้องมีอายุถึง20นะแต่ขั้นที่2ต้องมี30เพราะว่าผมอัพไปแล้วขั้นหนึ่งนะครับ ก็น่าจะเพิ่มทีละ10ทีละ10ประมาณนี้นะก็สัตว์เลี้ยงนะครับสามารถใช้ได้ทุกตัวเลยไม่จำเป็นจะต้องมี Exotic Epic Legend Legendary Mythic กูพูดไปแล้วพูดทำเหี้ยซ้ำหลายรอบไปเนี่ยก็คือใช้เป็น basic ก็ได้นะครับผมเป็นสัตว์เลี้ยงโง่ๆเป็นเลี้ยงแมวก็ได้นะ แล้วก็เอามาเลี้ยงนะครับเพราะว่าถ้าเรา ให้มันไปปุ๊บสัตว์เลี้ยงแม่งหาย เอาจริง แม่งหายก็คุยกับนกฮูกนะครับมันสามารถเลือกได้นะครับว่าจะให้มันทีละอันหรือให้มันหมดเลยนะแต่ผมก็จะกดให้มันหมดเลยนะ นี่ เราได้มา8อันนะครับผมเหมือนมันไม่ได้นับจากไอ้นี่นะครับ ไม่ได้นับจากผลนะครับ แบบสมมตินะ เราแบบเราให้3อัน ทุกคนอาจจะคิดว่าเราจะได้3แต้มหรือเปล่าที่จริงไม่ใช่นะครับ น่าจะแบบนับว่าสมมตินะ เรามีผลไม้ที่ติดระดับ mythic ก็บวก3แต้ม ระดับ epic ก็บวก2แต้มอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่มีข้อมูลจริงๆก็คือกูไม่อยากพูดมั่วนะครับ แล้วก็ไปดูที่ seed ใหม่นะครับ มันมี seed ใหม่มานะก็คือโคโค่มันคือโกโก้นั่นแหละ ก็มาที่ร้านค้านะครับ คุยไปเลย คุยคุยเลยคุยไปเลยคุยไปเลยไปคุยนะ แล้วก็มาที่นี่นะครับ มันจะมี recall นะครับ ก็คือการกดแล้วมันจะ warp มาตรงนี้นะเดี๋ยวผมซื้อให้ดูอ่ะ150,000นะซื้อให้ก่อน แล้วก็มีนี้นะครับ20นะครับ ก็คือ เอาไว้ล็อกพืชในสวนของเรานะครับผม ก็คือไม่โดนขโมยแน่นอนนะถ้าซื้อนี้ไปอ่ะแต่มัน20 ล้านนะ สามารถล็อกได้20รอบนะครับ20 ล้านก็20รอบอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวใช้ให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันใช้ยังไงนะไอ้กุญแจนี้แบบหนึ่งนะ นี่นะครับ ผมซื้อมาแล้วบางอันนะ วิธีกดใช้ก็กดเลยนะครับ มันจะ warp มาเห็นไหมแค่นี้เลย ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันมีไข่อะไรมาใหม่หรือเปล่า โอเคนะครับ ไข่ก็เดิมๆนะครับ ผมโอกาสออกก็ยากเหมือนเดิมนะมา เดี๋ยวเรามาส่องตรงนี้ก่อนว่ามันจะมีอะไรใหม่หรือเปล่าอุ้ยแก้วมังกรมาขายอีกแล้วก็จัดมาดิแล้วก็มีข่าวดีนะครับสำหรับสายฟรีก็คือ เป็นที่อะไร ก็คือมีโค้ดนะครับ Luna Go 10แต่พิมพ์ให้ดูนะครับ วิธีการกดโค้ดนะครับ ก็กดที่ด้านบนนี้นะครับ เป็นรูปฟันเฟืองนะครับกูก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเอาจริง ๆ ก็เดี๋ยวพิมพ์ตามผมเลยนะครับ ก็ตอนแรกก็จะมี LUNAR แป๊บนึงนะกูก็ดูของคนอื่นเหมือนกันนะตอนเนี้ยของที่มันจะให้ก็คือ1 Exotic Bug นะครับกับ3 Basic Seed นะครับผม แต่ผมไม่ได้ไง ไม่ได้ Exotic Bug ไม่รู้ทำไมนะให้ผมพิมพ์ก่อนนะ X มันไม่มีอ่ะ Exotic อ่ะเนี่ยผมไม่ได้นะ ผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่า แต่เขาเขียนว่าได้1 Exotic Bug นะครับกับ3 Basic Seed Pack นะครับ แต่ผมได้ไอ้3 Basic Seed Pack นะ แต่ไม่ได้ไอ้ bug ไอ้หาเนี่ย กูไม่รู้นะว่าชื่อไข่หรือแม่งบั๊กจริงนี่หาเอ้ยฝากไปถึงผู้พัฒนาด้วยครับครูก็ระหว่างนี้นะครับ แล้วก็ดูอัปเดตเสร็จแล้ว ก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรทำแล้วก็ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมมาทำคลิปในเซิร์ฟวีนะครับ เพราะว่ากูเล่นเซิร์ฟธรรมดาแล้วแม่ง lag อันนี้จริงๆเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง lag ปวดหัวเลยเกมแค่นี้แม่ง lag อยากวอนผู้พัฒนานะครับ เพิ่ม อะไรก็ได้ที่มันแบบมันช่วยกูเก็บของหน่อยได้ไหมเนี่ย มึงดูนะครับว่าต้องกระโดดปีนขึ้นไปเก็บเนี่ยมันแล้วมันเก็บไม่ได้ ตอนแรกคิดว่าสัตว์เลี้ยงจะเอามาช่วยเก็บแม่งไม่ช่วยเลย แต่ก็อย่างน้อยก็ยังดีปะตอนนี้เรามีเงินถึง 81 ล้านแล้วนะครับผมก็ ไปถึง100 ล้านนาทีแม่ง เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับว่า อีกกี่นาที โอ้โห27 นาที ไม่น่ารอนะครับ เพราะว่าถ้ารอคงแบบเมมคงกูคงเต็มอะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อีก2อันก็จะได้แล้วเดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมนะครับ AFK ไปเรื่อยๆนะ อัปเดตนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็มีแบบ มีตอนกลางคืนเพิ่มขึ้นมา มี seed ใหม่ มีอุปกรณ์ขึ้นมาใหม่ ก็มีสถานะใหม่ก็ประมาณนี้นะครับผม ผมลืมบอกนะครับ คนเล่นเมื่อวาน2 ล้าน เกมอะไรวะเนี่ย มึงเป็นชาวเกษตรกรอะไรเยอะขนาดนั้นเนี่ยแป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อนว่า โอเคไปปิดคลิปเลย ก็กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วย ไปละ บ๊ายบาย